สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการใช้ Leonardo เอ ไอ เพื่อสร้างเป็นโลโก้ขึ้นมานะสำหรับเอาไปทำเป็น branding นะเอาไปทำเป็นโลโก้ของร้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ วิธีการก็คือเราจะใส่ prompt เข้าไปในการสร้างรูปปกตินี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังเข้ามาหน้านี้ไม่ได้นะครับของ Leonardo เอ ไอ เนี่ยก็แนะนำให้ไปชมคลิปวิธีการใช้งานเบื้องต้นก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ดูนะครับ กลับมาที่ตัวการสร้างโลโก้ของเรา วิธีการสร้างโลโก้ของเราจริงๆ ก็คือการสร้างรูปธรรมดานั่นแหละนะครับ อยู่ที่การใส่ prompt เข้าไปแล้วก็การตั้งค่าต่างๆ ให้มันเหมาะกับการเป็นโลโก้นะครับ การเป็นโลโก้คืออะไรก็คือมันจะเป็นรูปภาพที่เป็นเส้นๆนะส่วนใหญ่นะครับ หรือบางคนก็จะชอบเป็นตัวการ์ตูนเป็นอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะสมมุติว่าผมใส่ prompt เข้าไปนะครับ ในการสร้างโลโก้เนี่ยแน่นอนเริ่มต้นเลยก็คือโลโก้ข้างหน้าเลยนะครับ off แล้วก็เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากจะใส่เข้าไป ตัวอย่างนี้ผมจะใช้เป็นโลโก้ร้านกาแฟแล้วกัน ก็คือจะให้เป็นเม็ดกาแฟนะครับ ที่มันอยู่ในแก้ว แล้วก็มีควันออกมา อันนี้คือที่จินตนาการเอาไว้นะครับ จริงๆใส่แค่นี้ไปมันก็อาจจะเป็นโลโก้ให้เราแล้ว แต่ว่าเราใส่คำนี้เข้าไปเพิ่มนะเป็น Vector Art นะครับ จากนั้นนะครับก็เลือกโมเดลตรงนี้ เท่าที่ลองมาโมเดลที่ใช้งานได้ดีก็จะมี Albedo Base เอ็กซ์ แอล นะครับ แล้วก็ Anime เอ็กซ์ แอล นะครับ แต่ Anime เอ็กซ์ แอล เนี่ยมันก็ตามชื่อมาเลยนะ มันก็จะออกเป็นโลโก้การ์ตูนการ์ตูนหน่อยนะครับ ต้องไปลองเล่นกันดูเองนะครับ อันนี้ตัวอย่างนี้ผมจะเลือกเป็น Albedo Base เอ็กซ์ แอล นะครับ จากนั้นก็ตรงนี้นะครับมาใส่ negative prompt นิดนึง โลโก้เนี่ยส่วนใหญ่มันอาจจะมีข้อความอยู่แต่ว่าเนื่องจากไอตัวพวกตระกูล Stable Diffusion ที่ยังไม่ถึง สามเนี่ยมันจะใส่ข้อความเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะเป็นตัวอักษรมั่วๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใส่ text ใน negative prompt ไว้ก็คือว่าไม่ให้มันมีข้อความอะไรขึ้นมานะครับ จากนั้นเนี่ยก็มาเซตด้านซ้ายนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวโลโก้เนี่ยมันจะเป็น transparent เนาะ ก็คือจะต้องโปร่งใสนะข้างหลังนะครับ หมายถึงว่าเวลาที่เราไปตัดต่อไปใส่ข้อความใส่เนี่ยมันจะได้ง่ายขึ้นนะครับ มันถึงจะโปร่งใส ก็ให้เป็น transparent นะครับ ส่วนขนาดเนี่ยโลโก้ส่วนใหญ่จะมีขนาดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหม เราก็สามารถเลือกเป็น เจ็ดหกแปดคูณเจ็ดหกแปด ก็ได้ หรือ หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณหนึ่งพันยี่สิบสี่ ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราลองใช้แล้วเนี่ยมันภาพมันไม่สวยเนี่ยก็เป็นเพราะว่าไอตัว Albedo X Base เอ็กซ์ แอล เนี่ยมันถูก train มาด้วยขนาดรูปภาพ หนึ่งศูนย์สองสี่คูณเจ็ดหกแปด นะครับ ก็อาจจะลองเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเราจะลองสร้างด้วยขนาด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณหนึ่งพันยี่สิบสี่ ดูก่อน เวลาที่เราไปใช้งานต่อมันจะได้ง่ายๆนะครับ โอเค เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็กด generate เลยแล้วมาดูผลงานกันว่าจะได้โลโก้ยังไงบ้าง ได้ออกมาแล้วนะครับ อ่า เป็นไงครับ ชอบไหมครับ โลโก้อย่างนี้ เออ อันนี้ก็สวยนะ แต่ว่าไม่เห็น Coffee Bean เลย อ่า Coffee Bean นี้อยู่ข้างนอกนะครับ อันนี้เป็นอ่านี้เป็น Coffee Bean อยู่ข้างในอย่างนี้นะครับ มีวิธีการหนึ่งนะครับ คือการ add element เนี่ยให้มันเป็นไอคอนนะครับ มันจะได้เหมือนโลโก้มากขึ้นนะ วิธีการก็คือมากดตรงนี้นะครับ add element ตรงนี้ จริงๆมันก็คือ LoRA นะครับ แต่ว่า Leonardo เรียกว่าเป็น element นะครับ ให้เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็หาคำว่า simple icon ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเลย จากนั้นกด confirm นะครับ แล้วก็เปลี่ยน weight เนี่ยแค่ ศูนย์จุดห้า พอนะครับ มันจะได้ไม่ influence ตัว prompt เรามากเกินไปนะครับ จากนั้นก็กด create ดูเลยนะครับ ได้แล้วนะครับ ก็บางอันก็ไม่สวยนะครับ บางอันก็ออกมาก็หน้าตาก็ดูดีอย่างนี้นะครับ อ่ะแล้วก็ไปปรับแต่งกันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็น prompt เดิมนะครับ แต่ว่าผมใช้เป็นตัว Anime เอ็กซ์ แอล นะครับ มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ เป็นไงชอบกันไหมนะ ก็จะมีความเป็นอนิเมะขึ้นมานะครับ อันนี้ก็น่ารักดีนะ แต่ว่าอันนี้เป็นอนิเมะแล้วก็ใช้เป็นตัว Simple Icon ด้วย มันก็เลยดูแบบว่าผสมผสานกันนะ ระหว่างอนิเมะกับความเป็น Simple Icon นะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็สวยดีก็ชอบอันนี้อยู่นะครับอ่ะทีนี้นะครับ เดี๋ยวลองรันแบบไม่ใช้ Element ดูนะ ก็คือต้องลองรันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เราก็สนุกดีนะ กว่าจะได้โลโก้ที่ต้องการนะครับ มาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ อืม ก็สวยดีนะครับ ทีนี้เราอาจจะเพิ่มคำอื่นๆเข้าไปให้เป็นรูปแบบตามที่ต้องการนะครับ เช่นให้มันเป็นแบบ แปด บิตนะครับ หรือว่าเป็น Pixel Art นะ ให้มันเป็นจุดๆๆนะ เหมือนกับเป็นโลโก้สมัยก่อนนี้นะครับ ลอง generate ดูนะ เดี๋ยวผมจะลองรันทั้งตัว Albedo แล้วก็ตัว Anime เอ็กซ์ แอล ครับ แต่ว่าครั้งนี้จะเอาตัว Element ออกแล้วนะ ใช้โมเดลเพียวๆในการ gen เลย มาแล้วนะครับ อันนี้ เออ อันนี้เป็นไงครับ นี่ อันนี้ก็สวยดีนะ อันนี้เห็นไหมกาแฟนะ แต่ควันน้อยไปนิดนึง แล้วอันนี้ดูแปลกๆแล้ว อันนี้อาจจะไม่ใช่กาแฟแล้วนะครับ เออ ทำไมควันมันเป็นกาแฟลอยขึ้นมาล่ะ อันนี้สวยสุดแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ข้างล่างนี้เป็น Anime เอ็กซ์ แอล นะครับ ส่วนแถวบนเนี่ยจะเป็น Albedo Base เอ็กซ์ แอล เนี่ย เป็นเวกเตอร์ก็สวยดีนะ นี่ เปิดให้ดูแต่อัน อ่ะ อันนี้ อันนี้ไม่กาแฟลอยขึ้นมามากเกินไป อ่ะ อันนี้ก็เป็นพิกเซล แล้วก็มีอย่างนี้ก็ดูไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เออ อันนี้มันไฟนะครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองเขียน prompt ไม่เก่งนะ ไม่รู้จะเขียนโลโก้ยังไงนะครับ ก็แน่นอนครับใช้ เอ ไอ ในการเขียน prompt นะครับ วิธีการก็คือเนี่ยผมเขียนง่ายๆอย่างนี้เลยว่าให้ create image prompt สำหรับแล้วก็ใส่สิ่งที่เราต้องการเข้าไปนะ ก็คือผมจะใช้เป็นตัว prompt เดิมที่ใช้ใน Leonardo เมื่อกี้นะครับ มันก็บอกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะทำการ copy ไป อ่า ผม copy มาแค่นี้ไม่เอาคำว่า create นะ จากนั้นก็จะเอาอันนี้ไปใส่ใน Leonardo กลับมาหน้านี้นะครับ ผมก็จะใส่เข้าไปตรงนี้ แทนคำนี้นะครับ แต่ผมจะไม่เอา แปด บิตละ ทีนี้พอเราใส่ไปปุ๊บเนี่ย มันจะเตือนเลยว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าคุณทำเป็น transparency เนี่ย ยาวๆเกินมันจะไม่ดี เพราะว่าเนื่องจากมัน transparent ไง มันไม่มีที่ให้ใส่รายละเอียดอื่นๆเลย นอกจากตรงกลางที่มันอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามั่นใจอยู่แล้วว่ามันมีคำว่าโลโก้ของเราคุมเอาไว้ตรงนี้นะ ทีนี้ผมก็จะใช้ของมันเหมือนเดิมเลย ใช้ negative prompt คือไม่ให้มี text นะครับ แล้วก็ใช้เป็นไม่มี element นะเอาครั้งแรกไม่มี element ก่อนเอาสองอันพอนะครับ พอดีจะหมดแล้วนะครับ คอยของเรา ผมก็จะจดกด generate ปุ๊บขึ้นไป อ่า เป็นไงครับ อันนี้ prompt ที่ได้จาก ChatGPT มานะครับ นี่ เออ ก็โอเคนะ โอเคอยู่นะ จากนั้นก็ผมจะลองใส่เป็น simple icon เหมือนกันนะ ก็คือนอกจากเราจะมี prompt อันนั้นแล้ว เราก็จะใส่ให้มันเป็น simple icon ด้วยนะ แล้วก็กด generate นะครับ โอเค เมื่อกี้ผมลืมเปลี่ยนตัว weight ตรงนี้นะครับ มันก็เลยเป็นอย่างนี้เลยนะ ก็คือกลายเป็นเม็ดกาแฟอะไรสักอย่างไม่รู้นะ แต่พอเปลี่ยนเป็นแค่ ศูนย์จุดห้า เนี่ยมันก็จะมีอันนี้ขึ้นมา อันนี้ก็สวยดีนะ ก็มีมิติของแก้วมากขึ้นนะครับนะหรือถ้าใครอยากจะลองเล่นนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนตัวโมเดลเนี่ยนะครับ ไปที่ select other model นะครับ จากนั้นก็ไปที่ community model แล้วก็ search คำว่าโลโก้นะ มันก็จะมีคนทำโมเดลเพื่อ create โลโก้ขึ้นมาหลายแบบเหมือนกัน แต่ว่าผมก็ไม่ลองทั้งหมดหรอกอ่ะอันนี้เป็นโลโก้ที่ลองสร้างมาทั้งหมดวันนี้นะครับ ลองให้ดูนะครับอ่าอันนี้ก็สวยดี แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใส่ negative prompt ที่เป็น text นะ แล้วก็ใช้เป็น diffusion เอ็กซ์ แอล ธรรมดาเลยนะครับ ใช้ prompt ที่มาจาก ChatGPT เมื่อกี้นั่นแหละนะครับ นี่ก็เป็นอย่างนี้นะ ที่ถูกใจก็จะมีอันนี้ก็พอได้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็สวยเลยแหละ ถ้าเลือกใช้คงเลือกใช้อันนี้นะครับ อืม อันนี้ก็ใช้เป็น Leonardo เอ็กซ์ แอล ธรรมดานะเอออันนี้สวยเลย ชอบอันนี้เลยนะครับ แล้วก็มีอันอื่นที่มีตัวอักษรเข้ามาด้วยนะ ลองดูกันนะครับว่าชอบแบบไหนหรือเปล่า โอเค สรุปนะครับ คลิปนี้ก็มาสอนวิธีการสร้าง prompt แล้วก็ตั้งค่าต่างๆ นิดนึงนะครับ ให้ตัว Leonardo เอ ไอ เนี่ยมันใช้งานได้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็น guideline นะให้ทุกคนไปลองทำโลโก้โดยที่ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ เปลี่ยนเป็นมาลองเปลี่ยนโมเดล เปลี่ยน prompt เปลี่ยนอะไรอย่างนี้แทนเพื่อความสนุกในการสร้างนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ